สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ประเทศไทย วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2565 เวลา 21:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทย คลิปนี้ผมจะมาคาดคะเนนะครับ คาดคะเนบาดแผลของคุณแตงโมนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ จะจริงหรือไม่นั้น อันนี้ก็คือก็ต้องอยู่ที่การพิสูจน์หลักฐานของพนักงานสอบสวน แต่อันนี้ผมมาคาดคะเนนะครับว่าเกิดจากอะไรบาดแผลนะครับ ข้อเท็จจริง คุณแตงโมมีบาดแผลบริเวณขานะครับ บริเวณขาด้านในนะครับ บาดแผลหนึ่งก็จะเป็นบาดแผลยาวนะครับ ส่วนบาดแผลอื่นๆก็จะเป็นบาดแผลเล็กๆนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าบาดแผลนั้นทิศทางจะเป็นยังไงฮะ อาจจะเป็นขวาง อาจจะเป็นทางยาวหรือยังไงผมไม่ทราบนะครับ เบื้องต้นมันเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้คือไอ้บาดแผลที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็พยายามมองกันอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร มันหาไม่เจอนะครับ อันดับแรก ผมคาดคะเนก่อนว่าบนเรือนะครับ อาจจะมีการหยอกเล่นกันนะฮะ โดยปกติแล้วนะ เพราะว่าเวลาดื่มไปอะไรไปอาจจะมีบ้างกึ่มๆนะครับ อาจจะมีการหยอกเล่นหยอกอะไรกันบ้างนะครับ ทีนี้คือปัญหานะครับ พอหลังจากที่มีการหยอกอาจจะมีการผลักไปผลักมานะครับ หรืออาจจะมีการหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยฮะทำให้ไปกระทบกับคนที่ถือพวงมาลัยเรืออยู่นะครับ พอไปกระทบเข้าจะไปโดนหลังหรือโดนอะไรเนี่ย มันจะทำให้แบบตะแคงไปข้างหนึ่งนะฮะพวงมาลัยถ้าจับอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้าเราจับอยู่อย่างนี้เนี่ย พอหลังจากที่มากระแทกปั๊บเนี่ยพวงมาลัยก็จะออกขวาไปเลย แต่ผมไม่รู้ว่าเรือในขณะนั้นออกไปทางไหนนะ ออกไปทางขวาหรือออกไปทางซ้ายผมไม่ทราบนะครับ อาจจะออกขวาไปเลยเพราะมากระแทกนะฮะ พอหลังจากที่ว่าเรือเนี่ยเล่นด้วยความเร็วเนี่ย แล้วก็มากระแทกปั๊บนะ คนที่เขายืนแบบไม่ได้ระวังนะครับ ยืนแบบไม่ได้ระวัง มีโอกาสพลาดที่ตกเรือได้นะครับ สมมุตินะครับ มีการตกเรือ มีคนจะตกเรือละ เพราะว่าไม่ทันระวังนะครับ แล้วเรือเนี่ยก็เล่นมาด้วยความเร็ว แล้วมีการหักกระทันหันนะครับ อาจจะมีการกระแทกแล้วมีการหักกระทันหัน คนที่ไม่ได้ระวังนะครับ อาจจะพลาดท่าตกเรือนะครับ แต่สามัญสำนึกโดยจิตสำนึกของบุคคลที่จะตกเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องคว้าอะไรได้ก็ต้องคว้าเอาไว้ก่อนนะครับ คว้าอะไรได้ก็คว้าไว้ก่อน ทีนี้คือการคว้านะครับ การคว้าก็คว้าสเปะสปะนะ คว้าสเปะสปะคว้าไปนะครับ มันไม่เหมือนกับการต่อสู้ ไม่เหมือนกันนะฮะ ท่าทางจะแตกต่างกันนะครับ เพราะการต่อสู้มันจะมีเป้าหมายใช่ไหมครับ แต่การคว้ามันไม่มีเป้าหมายฮะ คว้าไปเรื่อยนะครับ นี่อาจจะเป็นบาดแผลหรือเปล่าที่มีคนที่มีบาดแผลอยู่นะฮะ คนที่อยู่บนเรือมีบาดแผลนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมคาดคะเนเฉยๆนะครับ แล้วก็ตกเรือไป เพราะคว้าไม่ได้ หรืออาจจะคว้าได้แล้วมีการสะบัดมือหรือเปล่าผมไม่ทราบ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีการตกเรือไปนะครับ พอหลังจากตกเรือไปแล้วนะครับมันก็ไปผนวกกับตรงที่ว่าอ่ะพอมีคนรู้ว่ามีตกเรือเขาก็วนเรือกลับมานะฮะวนเรือกลับมาเพื่อที่จะมาเอาขึ้นนั่นแหละนะครับแต่ว่านะฮะแต่ว่าบังเอิญนะครับ เรือไฟเนี่ยเราเห็นแล้วไฟนะครับด้านหน้าเรือเนี่ยมันก็จะเป็นดวงเล็กๆนะครับมันไม่เหมือนไฟสปอตไลท์นะฮะถ้าไฟสปอตไลท์เนี่ยมันจะมองเห็นระยะไกลแล้วก็จะมองเห็นด้วยมุมกว้างนะครับแล้วก็จะสว่างแต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นเรือที่ว่าเป็นไฟธรรมดาเพื่อให้รู้ว่ามันมีเรือแล่นอยู่บนน้ำเนี่ยความสว่างมันจะไม่มากนะครับมันจะมองเห็นในแค่ระยะใกล้ๆนะครับนี่คือปัญหานะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นเรือนะครับพอดีว่ามันเป็นกล้อง มันเป็นกล่องใส่แว่นตาผมอะเนาะ ผมก็เลยว่าสมมุติตรงนี้เป็นเรือนะครับเพราะมันจะมีใต้ท้องเรืออย่างนี้นะใต้ท้องเรือนะมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ทีนี้ใต้ท้องเรือเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นรูปตัว V เพื่อที่จะแหวกน้ำนะครับแต่เป็นรูปตัว V อย่างเดียวไม่พอฮะมันจะต้องมีซีกเพื่อเป็นเส้นเส้นเสี้ยวๆฮะเพื่อที่สำหรับแหวกน้ำไปด้วยนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นก็เหมือนประมาณว่ามันก็จะมีร่อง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 นะครับใต้ท้องเรือนะฮะหลังจากที่เป็นตัว V แล้วมันก็จะต้องมีร่องเพื่อที่จะแหวกน้ำไปด้วยฮะมันจะต้องมีร่อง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 ตรงนี้อาจจะคมนะครับถ้ามีการเข้าไปโดนพาดเข้าไปแล้วเนี่ยคมนะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องต่อนะครับหลังจากที่ข้างๆของเรือแล้วเป็นรูปตัว V นะฮะข้างๆของเรือขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นร่องเพื่อที่จะไว้สำหรับแหวกน้ำนะครับทีนี้ถ้าเรือเนี่ยวนกลับมาเพื่อที่จะมารับคนอันนี้ผมตั้งสมมุติฐานนะ เรือวนกลับมาเพื่อที่จะมารับคน ไฟนะฮะมันไม่สว่างนะฮะมันไม่สว่างเท่าไหร่เพราะมองเห็นระยะใกล้นะครับแล้วเรือที่แล่นเข้ามานั้นเนี่ย ประกอบกับคนที่ขับเรือเนี่ยความชำนาญอาจจะไม่มีนะครับหรือนะฮะการมองค้นหาบุคคลที่ตกน้ำไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มองไปทางเป้าไปข้างหน้านะฮะอาจจะมองไปด้านข้างหรือจะมองสาดสายตาไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะเดียวกันสมมุตินะฮะถ้ามีคนตกเรืออยู่ตกน้ำอยู่ตรงนี้แล้วเรือกลับมานะฮะพอเรือกลับมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วมาเห็นในระยะใกล้ นะครับอาจจะปึ๊บเข้าไปหรือมองไม่เห็นแต่อาจจะมีการชนตึงเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ทราบนะครับ พอหลังจากที่ว่าตึงมุดเข้าไปปั๊บ คนตกน้ำเนี่ยก็อาจจะมุดหลบเรือนะฮะเพื่อไม่ให้เรือเนี่ยไปชนนะฮะอาจจะมีการมุดน้ำไปหรือยังไงก็ตามนะครับพอในขณะเดียวกันที่มุดน้ำไปเนี่ยคนเราก็จะต้องตีขาด้วยใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ แหวกหลบไปอย่างเงี้ยตีขามาในขณะเดียวกันนะฮะพอตีขาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละพอตีขาสมมตินะฮะอันนี้เป็นหัวมาทางนี้นะ เรือแว่นมางี้ปุ๊บก็ตีขาหลบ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 เห็นไหมฮะโอกาสที่ว่าขาเนี่ยจะไปโดนไอ้ตัวสำหรับแหวกน้ำใต้ท้องเรือก็มีละเห็นไหมฮะอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยมาละนะฮะมันก็จะโดนตรงขาพอดีนะครับทีนี้ จุดสำคัญต่อมาก็คือว่ามันจะมีบาดแผลลึกบาดแผลยาวๆนะครับบาดแผลยาวๆอยู่ต้นขาด้านในนะครับ เนี่ยฮะ เครื่องยนต์จะอยู่ตรงกลาง นะครับแล้วก็จะมีใบพัดแล้วก็พอหลังจากที่ว่าถ้าเรือเนี่ยค่อมไปนะครับค่อมไปบาดแผลเล็กๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ตรงใต้เรือเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้ครับบาดแผลเล็กๆนะครับ ค่อมมาเสร็จปั๊บมาโดนใบพัดใต้เรือนี่เพราะว่าเวลาคนดำน้ำหัวก็ต้องลงข้างล่างใช่ไหมครับดำน้ำหลบเนี่ยฮะ <coughs> พอดำน้ำหลบไปเนี่ยคือหัวก็ต้องลงข้างล่างแหละนะครับแต่เท้าเนี่ยยังกวักไกว่กวักไกว่กวักไกว่อยู่นะครับเพราะฉะนั้น นี่ฮะโดนด้านในโดนใบพัด นี่ฮะอันนี้คือตั้งสมมุติฐานของผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่เนี่ยก็คือต้องให้พนักงานสอบสวนไปตั้งสมมุติฐานดูเอาเองนะครับแต่ความคิดของผมน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ทางพนักงานสอบสวนพิสูจน์หลักฐานเขาบอกว่าอ้าวบาดแผลไม่ตรงกับใบพัด นะครับไม่ได้เกิดจากใบพัดนะครับทีนี้คือใบพัดเนี่ยมันจะเป็นรูปโค้ง ใช่ไหมฮะมันจะเป็นรูปโค้งเพื่อที่จะวนน้ำนะฮะมันจะไม่บานอย่างนี้นะมันจะไม่เหมือนกับพัดลม ถ้าพัดลมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นจานๆเล็กๆแต่ถ้าเป็นใบพัดเรือเนี่ยก็จะเป็นจานกว้างๆจานใหญ่ๆจานลึกๆนะฮะเพื่อที่สำหรับวนน้ำดันน้ำออกไปนะครับเป็นอย่างนี้ทีนี้ ความเร็วของใบพัดนะฮะ ในขณะที่เรือแล่นนั้นเนี่ยนะแล่นมาตามหานั้นเนี่ยอาจจะ แล่นระยะทางอาจจะ ไม่กี่กิโลต่อชั่วโมงนะครับไม่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วอาจจะไม่มากแต่ใบพัดตรงนี้ฮะความเร็วสูงนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็น1นาทีต่อหลายพันรอบนะครับ1นาทีต่อหลายพันรอบนะครับ ทีนี้พอ1นาทีต่อหลายพันรอบแล้วเนี่ยนะฟุบฟุบฟุบมันก็จะเหมือนกับใบมีดแหละมันก็จะเหมือนกับใบมีดที่จะปัดใช่ไหมฮะมันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นเหมือนใบมีดแหละนะครับเนี่ย แล้วในขณะที่ว่าความเร็วที่มันโดนนะครับความเร็วของใบพัดกับความเร็วที่ว่าคนกำลังดำน้ำหลบไปเนี่ยนะครับโอกาสมันก็จะเจิดชิว อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยตั้งสมมุติฐานว่า บาดแผลที่เกิดเนี่ย เกิดจากการที่ เรือ แล่นกลับมาหา นะฮะแล่นกลับมาหาพอแล่นกลับมาหาแล้วเนี่ยนะครับมองไม่เห็นคนที่ตกน้ำนะครับคนที่ตกน้ำก็เลยดำน้ำหลบใต้ท้องเรือไปบาดแผลก็เลยเกิดขึ้น ทีนี้พอถึงเวลานะฮะคนบนเรือนะครับผมว่าเขาต้องเห็นอาจจะเห็นนะครับอาจจะเห็นแล้วกันนะอาจจะเห็นก็เลยมีการพยายามมองหา มองหาเลยว่ามีการค่อมเรือไปแล้ว นะครับค่อมเรือไปแล้วแต่เราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรอาจจะมีการมองหาว่าคนที่อยู่ตกน้ำไปนั้นเนี่ยได้มีการโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหรือไม่ นะครับโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำหรือไม่นะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเราวนอยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่เห็นโผล่มาเลยเนี่ยนะครับก็เลยคาดว่าแน่นอนละอาจจะ จมดิ่งอยู่ใต้แม่น้ำละเพราะคาดว่าใบพัดเรือคงโดนแล้ว อย่างนี้นะฮะผมคาดคะเนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลยพอถึงเวลาเสร็จปั๊บคิดว่าแน่แล้วล่ะก็เลยกลับ ยังไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะก็เลยกลับผมคิดอย่างนี้นะครับผมทีนี้ เราก็เลยมามองว่าการเจตนาฆ่านะครับการจะเป็นการเจตนาฆ่าหรือไม่นะครับถ้ามันเป็นลักษณะอย่างที่ผมพูดนี่นะฮะ ไม่ได้เป็นเจตนาแล้วนะครับ อาจจะเป็นประมาทนะครับอาจจะเป็นประมาทแต่พอหลังจากที่ว่าเราปล่อยให้เข้าไปเนี่ยจมน้ำลงไปเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไมคุณไม่พยายามที่คิดจะช่วยเหลือเขานะครับนะฮะ เนี่ยฮะมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ข้อเท็จจริงของบาดแผลที่เกิดขึ้นการสมมติฐานของผมก็เลยเป็นลักษณะนี้แต่จะจริงหรือไม่นั้นเนี่ยอยู่ที่ทางพนักงานสอบสวนที่จะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสมมติฐานที่ผมตั้งขึ้นไว้นั้นเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่นะครับมันเป็นจริงหรือไม่นะครับ แหมแล้วก็บวกกับตรงที่ว่าใบพัดวันนี้ไปทดลองเนาะไปจำลองเหตุการณ์กับหลุดตกใต้น้ำซะเฉยมันก็เลยเป็นอะไรที่ จงใจหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับใส่ใบพัดก็ใส่กลับพอใส่ไปเสร็จปั๊บออกมาหน่อยหนึ่งก็หลุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูว่าไอ้คนที่ใส่ใบพัดเนี่ยคุณใส่ยังไงนะฮะคุณเป็นช่างประกอบคุณเป็นช่างอยู่ที่อู่เรือเนี่ยคุณอยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ยการที่คุณใส่ใบพัดแล้วทำให้ใบพัดมันหลุดออกไปได้เนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกตลกหน่อยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่าเป็นเรื่องที่ตลกตลกหน่อยนะครับ ทีนี้ นะเราก็มาจะดูต่อว่าไอ้แรงจูงใจเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหรือเปล่ามีหรือเปล่าไอ้แรงจูงใจนะครับ ไอ้การงดเว้นการกระทำถือเป็นเจตนานะครับงดเว้นการกระทำเพราะเรารู้ว่าคุณแตงโมนะตกน้ำไปนะครับหรืออาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าคุณแตงโมเนี่ยอาจจะ เรือค่อมคุณแตงโมไปนะครับและคุณก็ปล่อยทิ้งนะครับอันนี้ฮะก็เลยเล็งเห็นผลได้นะครับว่าคุณอาจจะ รู้อยู่แล้วว่าคุณแตงโมจมน้ำนะครับ อาจจะจมลงไปใต้น้ำแต่คุณก็ไม่ได้ที่คิดจะช่วยเหลือนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าละเว้นการกระทำนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นก็เลยถือเป็นเจตนาแบบหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องมีเหตุจูงใจนะครับ วันนี้ผมก็เลยพูดไปแค่นี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องใต้ท้องเรือนะครับใต้ท้องเรือนะครับ ก็ต้องดูพนักงานสอบสวนว่าเขาจะคิดถึงมุมนี้หรือเปล่านะอย่าไปหาจุดอื่นเพราะถ้าหาจุดอื่นแล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะสับสนได้นะครับแล้วฝากไว้นิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ ผมถามนิดนึงว่า ทำไมคุณไม่เอาเครื่องเข้าเครื่องจับเท็จคุณบอกว่ายังไม่มีความจำเป็นนะครับยังไม่มีความจำเป็นผมถามหน่อยความจำเป็นเมื่อไหร่ล่ะครับ ความจำเป็นรอจนกว่าว่าให้คนที่สร้างเรื่องเนี่ย พูดสร้างเรื่องกันมาเพื่อให้มันติดปาก เพื่อให้มัน จับอารมณ์ได้อย่างนั้นเหรอ นะครับทำไมคุณไม่เอาเข้าเครื่องจับเท็จทีนะครับคุณสมควรเอาเข้าเครื่องจับเท็จได้แล้วนะครับ พอถึงเวลาวันนี้คุณจับเท็จอย่างนี้คุณเข้าไปจับก่อนว่าพฤติกรรมเครื่องจับเท็จมันสวิงเหมือนยังไงนะครับพอถึงเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าคุณก็มาจับใหม่สิคุณกลัวอะไรนะครับ หรือว่าคุณจะให้เขาโกหกจนแบบเป็นเรื่องชิน เป็นเรื่องชินของสภาพจิตใจเขาไปแล้ว มันถึงจะมาเข้าเครื่องจับเท็จมันก็จับไม่ได้เพราะว่ามันชินไปแล้วไงครับเป็นการสร้างเรื่องซ้ำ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 มันก็เป็นความเคยชินนะครับพอเป็นการสร้างเรื่องซ้ำมันเป็นความเคยชินแล้วเครื่องจับเท็จก็จะจับลำบากนะครับคุณหวังอย่างนี้เหรอหรือเปล่านะครับผมไม่ทราบเข้าได้แล้วครับเครื่องจับเท็จนะจะไป รอความจำเป็นเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับเรื่องนี้จะจริงหรือไม่ก็ลองให้พนักงาน พิสูจน์หลักฐานลองพิสูจน์ดูนะครับ อันนี้คือผมเป็นการตั้งสมมติฐานของผมเองนะครับมันไม่เกี่ยวกับตรงที่ว่าผมจะไป พูดถึงพาดพิงอะไรกับใครนะครับ วันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ